วิด สิบเก้า รอบนี้ต้องใช้คำว่าปิดเกมแล้วค่ะ
ครับ
กระจายครบแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะมีการเปิดเผยออกมารายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งในสตูลและระนอง
อา
เป็น สอง จังหวัดสุดท้ายที่ถูก COVID สิบเก้า ตีแตกนะคะ โดยภาพรวมยอดผู้ติดเชื้อรายวันยังคงสูงต่อเนื่องแตะที่ สี่ หลักติดต่อกัน สาม วันแล้วค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะเมื่อวานยืนยันพบผู้ติดเชื้อคนแรกของจังหวัดเป็นหญิงชาวญี่ปุ่นอายุ สามสิบสี่ ปีภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพค่ะ
ครับ
เดินทางไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล ลองฟังไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะ ไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อรายแรกของสตูลเขาบอกว่าเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปเที่ยวคาราโอเกะทองหล่อกับเพื่อน ห้า คน
อืม
วันต่อมาเดินทางเข้าไปที่สตูลไปเที่ยวค่ะจากนั้นไปแจ้งขอตรวจเชื้อในวันที่ สิบสี่ เมษายน เมื่อทราบผลก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสตูล เคสนี้ที่สตูลมีกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำรวมแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด คนนะคะ ถูกกักตัวเพื่อติดตามอาการแล้ว ตอนนี้ทางจังหวัดสตูลก็เลยเตรียมรับมือการระบาดในพื้นที่ มีการตั้งโรงพยาบาลสนามหลักๆ สอง แห่ง และมีโรงพยาบาลสนามรองๆอีก ห้า แห่ง สามารถรองรับผู้ป่วยได้ สี่ร้อยสามสิบ เตียงค่ะเมื่อวานนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ThaiPBS บอกขอบคุณพี่น้องชาวสตูลที่ช่วยกันรักษาความเป็นศูนย์ไว้นานที่สุดเป็นจังหวัดสุดท้ายของประเทศนะคะ ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งที่ถูกโควิดตีแตกแล้วก็คือที่ระนองค่ะ ระนองก็พบผู้ติดเชื้อสองคนแรกของจังหวัดเป็นการติดเชื้อในครอบครัว โดยพ่อลูกเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือกรุงเทพ